เหรียญหน้ากองพันปี 2536 เนื้อเงินหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนะ
ดูแล้วซื้อเป็น 60 วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
จุดที่1ครับตามขอบจะมีเส้นรัศมีคมๆเส้นรัศมีจะวิ่งไปชนขอบคมๆครับตามพื้นเหรียญด้านหน้าตาซ้ายจะใหญ่กว่าตาขวาจะเล็ก เม็ดตาฝั่งซ้ายจะใหญ่กว่าฝั่งขวาจะเล็กกว่าเล็กน้อยตรงคำว่าเขมโกนะครับจะเป็นลักษณะรอยวิ่งผ่ากลาง เหรียญทุกองค์จะต่อโค้ดเป็นกลมๆและมีกอไก่ตรงกลาง พลิกด้านหลังมาตามพื้นเหรียญจะมีลักษณะเหมือนใยแมงมุมนะครับตามตัวหนังสือด้านหลังเห็นไหมครับเป็นใยแมงมุม ตามพื้นด้านหลังเอียงตะแคงดูนะครับเหรียญจะบวมตรงกลางเหรียญจะมีลักษณะบวมอยู่ตรงบริเวณกลางเหรียญเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญของเก๊ทำไม่ได้นะครับตัวหนังสือจะเป็นลักษณะเม็ดทรายครับเป็นเม็ดทรายตามบนตัวหนังสือครับถ้าเจอลักษณะรอยปลิ้นเยอะๆมีโอกาสแท้ 80-90% แล้วนะ รอยปลิ้นจากการเจาะหูรอยปลิ้นตามขอบเล็กๆน้อยๆใครมีสวยๆนะครับยินดีรับเช่าหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับ